ร่ำรวยวันไหลจะไม่กลับมาให้เห็น นี่คือความ จำเป็นเห็นใจผู้หญิงกลางเห็น
เดี๋ยวนะ
เรียนหนังสือเก่งๆได้ลูกเด้อตั้งใจเรียนได้เป็นเจ้าเป็นนายคุณแม่เฮาเบิ่งพาใส่ไพ่ภาคนาครับ เป็นเด็กดี เป็นตาหูอยู่ได้หลาย พี่สันก็ไปเป็นพระเอกเงินล้านนะ เป็นพระเอกว่าล่ำรอๆ เอาอีดีได้
ยังก็แม่ อยู่กุชุมนี่แหละจ้า ยังก็ค่ะ จ้า <laughs> โอ้ย เสียงดีนะ